สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้นะครับเป็นอีกวันหนึ่งที่จะนำเสนอในรอบ1ปีที่ผ่านมาตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคมพุทธศักราช 2564 ถึงวันที่ 30 กันยายนพุทธศักราช 2565 ตามข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่งของผู้อำนวยการสถานศึกษาพร้อมทั้งประเด็นท้าทายต่างๆครับในรอบ1ปีที่ผ่านมามีอะไรที่เกิดขึ้นมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงที่ทำให้โรงเรียนบ้านสลาประชารัฐของพวกเรามีคุณภาพนักเรียนเก่งดีและมีความสุขวันนี้จะให้ทุกท่านได้รับชมครับในการเปลี่ยนแปลงตามประเด็นการพัฒนางานนะครับและประเด็นท้าทายที่เกิดขึ้นนะครับจากพวกเราทุกคนที่ร่วมมือร่วมใจกันตามมาตรฐานนะครับตำแหน่งของโรงเรียนขนาดเล็กของพวกเราเชิญรับชมครับ
ด้านที่ 1 ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ข้าพเจ้าได้มีการคิดริเริ่มพัฒนาภารกิจในสถานศึกษา โดยการจัดประชุมภาคีเครือข่าย ซึ่งประกอบด้วยการประชุมคณะครู ประชุมผู้ปกครอง และประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อวางแผนการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา พัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียนให้สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับ และครอบคลุมภารกิจหลักของโรงเรียน มีการประเมินความจำเป็นของผู้เรียนและผู้เกี่ยวข้อง มีกระบวนการที่ถูกต้อง ผู้เกี่ยวข้องมีส่วนร่วมในการพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน และมีการดำเนินการตามแผน เป็นแบบอย่างที่ดี และได้จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี สอดคล้องกับแผนกลยุทธ์ และผ่านการตรวจสอบเห็นชอบจากคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน พร้อมทั้งมีการดำเนินการตามแผนอย่างมีคุณภาพ มีการนิเทศการสอนแบบ Active Learning สำหรับการจัดการเรียนการสอนของครูเป็นประจำทุกเดือน และมีการวัดการประเมินผลการจัดการเรียนรู้ด้วยเครื่องมือที่หลากหลาย มีหลักสูตรจัดทำหลักสูตรที่ชุมชนท้องถิ่นมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วน พร้อมทั้งมีการนำไปใช้จริง ซึ่งทางโรงเรียนมีการนิเทศติดตามอยู่เสมอ พร้อมนี้มีกระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีสื่อนวัตกรรม เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียน และนำผลที่ได้จากการนิเทศอย่างเป็นระบบ ไปพัฒนาการจัดการเรียนรู้ต่อไป
นี้เป็นกิจกรรม
ค่ะ
Active Learning ที่ผนวกเข้ากับ
ค่ะ
BBL
ค่ะ
นะครับน่าชื่นชมมากเลยทีเดียวสำหรับการทำสื่อการสอนนะครับแล้วก็ความตั้งใจใส่ใจของครูสุมาลีครูแอปวันนี้
ค่ะ
นะครับอยากให้ทุกท่านได้มาชมนะครับว่าเรามีสื่อนวัตกรรมอะไรต่างๆเนี่ยลูกหลานท่านก็จะได้เรียนในสิ่งพวกนี้แหละครับที่ คุณครูแอปสุมาลีแล้วก็คุณครูหลายๆชั้นได้ทำนวัตกรรมให้ลูกๆท่านได้เรียนไม่ใช่มานั่งเรียนอย่างเดียวแต่
ด้านที่ 2 ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา การบริหารจัดการสถานศึกษาเป็นไปตามกฎหมายระเบียบข้อบังคับ นโยบายและตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ข้าพเจ้าได้ดำเนินการพัฒนางานต่างๆ เช่น จัดทำโครงสร้างบริหารสถานศึกษาที่เป็นระบบครอบคลุมภาระงานทั้ง 4 กลุ่มงาน และปฏิบัติตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ซึ่งส่งผลให้ครู100%มีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนภารกิจของสถานศึกษา และส่งผลให้โรงเรียนมัสเหลาประชารัฐมีโครงสร้างการบริหารสถานศึกษาอย่างชัดเจนและเป็นระบบ มีการจัดทำข้อมูลสารสนเทศอย่างครอบคลุมรวดเร็วต่อการใช้งาน คณะครูร่วมวิเคราะห์และออกแบบโครงสร้างบริหารงานตามภารกิจ 4 งานของสถานศึกษา พร้อมทั้งเชิญผู้เชี่ยวชาญมาให้ความรู้เพิ่มเติมในการจัดทำแผนปฏิบัติการแผนพัฒนาการศึกษา และการจัดทำหลักสูตรกลุ่มสาระต่างๆในสถานศึกษา การบริหารกิจการผู้เรียนและการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน ได้ส่งเสริมพัฒนาผู้เรียนและจัดทำสารสนเทศและแผนปฏิบัติการเกี่ยวกับการบริหารกิจการผู้เรียน และการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน โดยความร่วมมือสร้างเครือข่ายผู้ปกครอง ครู ชุมชนการเรียนรู้ โดยการดำเนินการตามแผนและกิจกรรมส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน มีการติดตามประเมินผล รายงานผล การดำเนินงานและนำไปปรับปรุงอย่างเป็นระบบและเป็นรูปธรรม การจัดการระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ข้าพเจ้าได้ริเริ่มพัฒนาในการจัดการระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนในการแก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียนให้มีโอกาสความเสมอภาคและลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา โดยข้าพเจ้าและครูได้สำรวจข้อมูลผู้เรียนเป็นรายบุคคลโดยวิธีการออกเยี่ยมบ้าน ดูแลช่วยเหลือรายบุคคลนักเรียน 100% รวมถึงครูได้มีการคัดกรองและจำแนกผู้เรียนเป็นกลุ่มตามสภาพของผู้เรียนรายบุคคล เพื่อรับทราบปัญหาที่ต้องการในการช่วยเหลืออย่างเร่งด่วน และมีการจัดกิจกรรมป้องกันแก้ไขพัฒนาผู้เรียนตามสภาพอย่างเหมาะสม 3. ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ข้าพเจ้าได้ริเริ่มพัฒนาการบริหารการจัดการสถานศึกษา โดยจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา มีการกำหนดนโยบาย กลยุทธ์ การบริหารสถานศึกษา และคุณภาพผู้เรียน พัฒนาการบริหารการเปลี่ยนแปลงและมีนวัตกรรมในสถานศึกษาเพื่อพัฒนาสถานศึกษา ควบคุมโดยวงจรคุณภาพ PDCA สเหลา Smart School Model พัฒนาครูด้านการจัดการเรียนรู้เชิงรุก โดยใช้ชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC ให้คำปรึกษากับผู้อื่น โดยผู้บริหารและคณะครูตกลงร่วมใจในการผลิตสื่อนวัตกรรมในการแก้ปัญหาผู้เรียน ในแต่ละรูปแบบต่างๆ พร้อมนี้ได้นำนวัตกรรมเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษาและเกิดประโยชน์กับผู้เรียน และได้สร้างเครือข่ายชุมชนนักเรียน ครู ผู้ปกครอง เพื่อส่งเสริมสนับสนุนการมีส่วนร่วมในการบริหารการเปลี่ยนแปลงนวัตกรรมในสถานศึกษา ให้เกิดการพัฒนาสถานศึกษาอย่างยั่งยืน โดยส่งเสริมให้ครูผู้สอนได้จัดทำคลิปการสอนให้กับผู้เรียนเพิ่มเติม เพื่อให้ผู้เรียนมีความสนใจ และกระตุ้นการอยากรู้อยากเรียนโดยใช้สื่อนวัตกรรมเทคโนโลยีเข้ามาพัฒนาการจัดการเรียนการสอน 4. ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย ข้าพเจ้าได้ริเริ่มพัฒนาการสร้างความร่วมมือกับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ปกครอง ผู้ที่เกี่ยวข้อง และเครือข่ายเพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม และพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน โดยผู้บริหารสถานศึกษา ผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ร่วมมือกันในการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม ช่วยเหลือและพัฒนาโดยเน้นการมีส่วนร่วมของผู้เกี่ยวข้อง ส่งผลให้ผู้เรียน90%มีคุณธรรมอัตลักษณ์ตามเกณฑ์ที่สถานศึกษากำหนด ครู100%มีเครือข่ายชุมชนเพื่อการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา มีเครือข่ายและให้บริการกับชุมชน ในเรื่องของอาคารสถานที่ ด้านที่ 5 การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ได้รับการอบรมพัฒนาตนเองให้มีความรู้ในด้านทักษะภาษาไทย ภาษาอังกฤษ และเทคโนโลยีอย่างต่อเนื่อง เป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนการเรียนรู้ในวิชาชีพครู เป็นวิทยากรของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขต 3 ในการปรับปรุงและประยุกต์ใช้เทคโนโลยีอย่างเป็นระบบ เพื่อพัฒนาตนเองและสถานศึกษา รวมทั้งด้านคุณธรรมอย่างต่อเนื่อง พร้อมขยายผลให้ครูผู้สอนและสถานศึกษาที่ใกล้เคียงในระดับเครือข่าย ได้ร่วมกันแลกเปลี่ยนการเรียนรู้และมีส่วนร่วมอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้ครูและสถานศึกษามีการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning และมีการปรับปรุงเนื้อหาให้ทันสมัย ครูสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการดำเนินงานของสถานศึกษา พร้อมทั้งมีการเผยแพร่ผลงานและรางวัลที่ได้รับอย่างต่อเนื่อง ส่วนที่ 2 ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนครูและสถานศึกษา ในการพัฒนาผลสัมฤทธิ์การอ่านออกเขียนได้ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 โรงเรียนบ้านสลาประชารัฐ โรงเรียนได้ดำเนินตามขั้นตอน โดยส่งผลให้ผลสัมฤทธิ์ทางการออกเขียนได้ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 โรงเรียนบ้านสลาประชารัฐสูงขึ้น3%ผลคะแนนการสอบ RT ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 สูงกว่าระดับประเทศ ผลการสอบ NT ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 สูงกว่าคะแนนระดับประเทศ จากการพัฒนางานตามข้อตกลง PA สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ รอบการประเมินระหว่างวันที่ 1 ตุลาคม 2564 ถึงวันที่ 30 กันยายน 2565 ส่งผลให้โรงเรียนบ้านสลาประชารัฐมีการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา และคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนมีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดี และมีการพัฒนามากขึ้น สอดคล้องกับประเด็นการประเมินทุกประการ ขอบคุณและสวัสดีครับ